กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสาวบุญก็มาแต่เว้นเนาะมาฮอดเฮือนแต่เว้นมานี่เพราะว่าออกไปข้างนอกคนเดียวลูกชายบ่สำบายเนาะออกไปข้างนอกมาก็บ่มีหยังหลายก็เลยมานั่งเว้าหรือว่ามานั่งอัดคลิปผู้เดียวเนาะมานั่งอัดคลิปอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยที่สบุญมาฮอดเฮือนฮอดซานแต่เว้นมื้อนี้เพราะว่าทางมันมาฮอดเฮือนกับมาก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยก็มีแต่มาเบิ่งข่าวอันน้องคนหนึ่งหั้นแหละเนาะที่ว่าทางพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาได้ช่วยเหลือชีวิตไว้น้องน้อยอายุเจ็ดเดือนนั่นแหละสบุญได้เบิ่งคลิปยามใดก็น้ำตาไหลยามนั้นพี่น้องเอ้ยกลับเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งยามใดก็ซาบซึ้งน้ำน้ำใจพี่น้องคนไทยเฮาคือเก่าซาบซึ้งอีหลีกดเบิ่งยามใดก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกสบุญมาฮอดเฮือนแล้วก็เบิ่งว่าโอ้ยพี่น้องชาวไทยเฮาสิแม่นมีน้ำใจอีหลีอีดอพี่น้องเอ้ยเนาะทางที่บ่มีเงินบ่มีคำบ่แม่นญาติพี่น้องคนละฟากฝั่งเนาะก็สมเพิ่นเว้าว่าคนไทยคนลาวเป็นพี่น้องเดียวกันหรือว่าอาจสิเป็นสายเลือดเดียวกันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะคำเว้าคำจานี่ก็เว้าเข้าใจกันง่ายฟังง่ายคนไทยเว้าคนลาวก็ฮู้จักภาษาลาวเฮาเว้าภาษาลาวเพิ่นก็ฮู้จักทั้งที่แบบเฮาไปถ่ายคลิปนี่เว้าภาษาลาวภาษาบ้านเฮาจ้อยๆพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านโคกคือสาวบุญเว้านี่เฮ้ยพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฮู้จักสาวบุญก็เลยซาบซึ้งน้ำน้ำใจทางพี่น้องเอทางฝั่งไทยเฮาเนาะมีน้ำใจที่ช่วยเหลือหนูน้อยแหละหรือว่าน้องน้อยอายุเจ็ดเดือนเนาะซอยกันแต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นนี่เป็นจังใดสาวบุญก็อยากฮู้ข่าวฮู้ข่าวอยู่เนาะว่าน้องเพิ่นนี่คือสิปลอดภัยจากคุณหมอเพิ่นคือสิซอยน้องหรือว่าผ่าตัดหัวใจนี่แหละเนาะคือเพิ่นก็คือสิซอยน้องสาวบุญนี่อยากอยากฮู้ถ้าน้องเพิ่นเติบโตขึ้นมาหรือว่าใหญ่ขึ้นมานี่น้องเพิ่นสิเป็นคนจังใดหรือน้องเพิ่นนี่อาจสิเป็นคนมีบุญวาสนาเนาะจังมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยนี่แหละเข้ามาช่วยเหลือเพิ่นนี่คือสิเป็นคนมีบุญผู้หนึ่ง คือสิเป็นคนพิเศษพี่น้องเอ้ยใหญ่ขึ้นมานี่น้องอาจสิเป็นคนแบบจักจั่งใดแหละเนาะอันนี้ก็จะทางสาวบุญคิดไว้เองซื่อๆแต่ว่าทางเฮาก็ติดตามกันต่อไปว่าทางน้องเพิ่นนี่สิเป็นแบบใดทางหมอเพิ่นนี่คือสิช่วยให้เต็มที่คือสิเป็นคนพิเศษเนาะใหญ่ขึ้นมานี่แบบสิเป็นแบบนั่นเลยแหละพี่น้องเอ้ยทางสาวบุญก็ได้เฮาได้เบิ่งคลิปแล้วก็โอ้ ซาบซึ้งนำน้ำใจเดี๋ยวสาวบุญสิเปิดเบิ่งอีกก่อนเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ซาบซึ้งคือเก่าจะใน เอฟ ซี สิอ้าวสาวบุญเกี่ยวไปเกี่ยวมาก็สิเบิ่งตัวนี้เนาะเพราะว่าสาวบุญเบิ่งแล้วมันเฮ็ดให้มีความสุขนำการช่วยเหลือทางพี่น้องชาวไทยชาวเอชาวไทยชาวลาวเฮาได้ช่วยแล้วก็มันแบบซาบซึ้งนำน้ำใจนะหรือว่าคนอื่นสิว่าจั่งใดสาวบุญก็บ่ฮู้เนาะสำหรับสาวบุญนี่แบบเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกคลิปที่ว่าพี่น้องชาวไทยเฮาช่วยเด็กน้อยชาวลาวเฮาหั้นแหละมันเบิ่งแล้วมันซาบซึ้งน้ำใจพี่น้องชาวไทยเฮานี่ก็ดีแต่ที่ผ่านมาแต่สาวบุญเคยไปทำงานอยู่ไทยแต่กี้ก็เฒ่าแก่นี่ก็ดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฒ่าแก่นี่สาวบุญไปทำงานนี่สาวบุญไปเฮ็ดงานนี่โอ้สุดยอดเลยเพิ่นก็ดีเนาะอันนี้สาวบุญก็ขอชื่นชมเลยแหละว่าเพิ่นมีน้ำใจหรือว่าจิตใจดีบ่ว่าพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาก็คือกันดีคือพี่น้องชาวลาวเฮาก็มีคนดีก็บ่ร้อยพี่น้องชาวไทยเฮาก็ดีก็บ่ร้อยเนาะแต่สาวบุญก็นับถือว่าเป็นถือว่าการดีที่สุดที่สาวบุญได้สัมผัสมาหรือว่าได้เบิ่งคลิปนี้สาวบุญแฮงประทับใจหลายที่ผ่านมาเพิ่นอาจสิช่วยหลายกว่านี้แต่ว่ามันบ่ได้เห็นอยู่ในคลิปเนาะหรือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าเป็นครั้งแรกที่เฮาได้เห็นมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาซาบซึ้งน้ำใจพี่น้องชาวไทยแล้วก็อีกอย่างคำเว้าคำจานี่ก็ฮู้จักเบิดเฮาสิเว้าแบบใดก็ฮู้จักกันสื่อสารหากันก็สะดวกสบายถ้าเป็นภาษาอื่นนี่สาวบุญบ่ฮู้จักเลยถ้าพี่น้องชาวไทยเฮาเพิ่นเว้าหยังมาเฮาก็ฮู้จักเนาะถือว่ามันสื่อสารกันง่ายเดี๋ยวสาวบุญก็สิมาเบิ่งคลิปอีกคือเก่าหั้นแหละหรือว่าข่าวตัวเก่าเพราะว่าทางสาวบุญนี่เบิ่งแล้วมันเฮ็ดให้เฮาทบทวนได้ว่าถึงน้ำใจพี่น้องชาวไทยเฮาซาบซึ้งเนาะอ่ะสาวบุญก็สิเบิ่งคลิปอีกก่อนเพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันประทับใจนะอ่ะสิเบิ่งคลิปอีกก่อน
โรงพยาบาลที่หนองคาย ติดกับลาวเลย
อืม
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมาโรงพยาบาลจุฬา ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ได้ติดตามจากถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วยเป็น เฟซบุ๊ก เขาอัปเดตติดตามไประยะแบบนี้ท่านผู้ชม และปรากฏว่าคนไทยที่ติดตามข่าวนี้ลุ้นเป็นกำลังใจกัน มีการประกาศอัปเดตเส้นทางให้ประชาชนที่ใช้รถ หลีกเลี่ยงเส้นทางเพราะว่าต้องวิ่งมาตั้งแต่หนองคายเข้าอุดรมาขอนแก่นเข้าโคราชถนนมิตรภาพ และจะต้องผ่านแยกไหนอย่างไรท่านผู้ชม จราจรก็มาอำนวยความสะดวกหลายจุดเลย
ค่ะ
เปิดทาง รถราก็หลบทางให้ รายละเอียดเนี่ยเป็นการขอกำลังสนับสนุนหนองคายกรุงเทพ ผู้ป่วยเด็กเจ็ดเดือนต้องผ่าตัดหัวใจเร่งด่วน น้ำหนักสี่กิโลการวินิจฉัยมีเหตุจำเป็นอย่างไรใช้รถรุ่นไหนอย่างไรใช้เส้นทางไหนอย่างไร ท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อวานนี้ ช่วงสายๆลุ้นกันจริงๆ เขามีการประกาศว่าผ่านจุดไหนอย่างไร มาถึงตรงไหนแล้ว นี่ท่านผู้ชมฮะ จะเห็นเป็นระยะแบบนี้ ผู้คนสนใจร่วมกันแสดงความเห็นขอให้น้องปลอดภัย
แล้วก็ภาวนาให้การเดินทางราบรื่นปลอดภัยอะค่ะ
และบ่ายโมงสิบแปดนาทีเมื่อวานนี้
ขบวนรถของน้องก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลจุฬาอย่างปลอดภัยนะคะ รวมแล้วใช้เวลาทั้งสิ้น หก ชั่วโมง สาม นาทีค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น คณะแพทย์จากกุมารเวชศาสตร์คณะแพทย์จุฬานำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษา การช่วยเหลือครั้งนี้ หลายท่านตั้งคำถามโครงการอะไร ได้รับคำอธิบายท่านผู้ชม จากในส่วนของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย คุณหมอสมศักดิ์ปฏิพันธ์วัฒน์ คือ ที่มาที่ไปเนี่ยเป็นโครงการที่ชื่อว่า โครงการ รักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงโดยสภากาชาดไทยร่วมกับสาธารณสุขของสปป.ลาว คัดเอาผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจมารักษาที่ประเทศไทย เป็นความร่วมมือของสองประเทศท่านผู้ชมครับ และที่สำคัญ ที่โรงพยาบาลหนองคายเนี่ยไม่มีหมอหัวใจเด็ก ก็ต้องคัดกรองร่วมกับทีมจุฬาที่เวียงจันทร์ ทำรายชื่อเข้าคิวรอผ่าตัด แล้วต้องประเมิน สามารถเดินทางอย่างไรผ่าตัดเมื่อไหร่ณเมื่อวานนี้มีคิวชื่อสามสิบเจ็ดรายเข้าคิวเอาไว้แล้วสามราย ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีความเขียวพิการแต่กำเนิดน้องไบรท์
ค่ะ ดังนั้นการเดินทางถ้าใช้เวลานานเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคได้ ก็ต้องให้น้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลเร็วที่สุด
แล้วแต่ละจุดก็ยังบอกเลยนะถ้าเกิดเด็กร้องตัวเขียวอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลศูนย์จังหวัด
ค่ะ
และถามว่าทำไมถึงไม่ไปเครื่องบินหรือหอ
คือบางทีถ้าขึ้นเครื่องบินเนี่ยท่านผอ.บอกว่าความกดอากาศเนี่ยมันจะมีผลนะคะ ถ้าเด็กร้องจะเขียวมาก ถ้าไปเขียวอยู่บนเครื่องบินมันจะไม่ปลอดภัยกับเด็กค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ป่วยเด็กจากทั่วประเทศลาว เก้าสิบสอง คนเข้ามาคัดกรอง หลังคัดกรอง ทยอยนำเข้ามารักษาผ่าตัดในประเทศไทย สามสิบเจ็ด ราย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เคสแรกส่งผ่าตัดไปแล้ว ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ตอนนี้อาการปกติกลับไปใช้ชีวิตที่สปป.ลาวได้แล้วนะคะ
เคสที่เดินทางเมื่อวานนี้คือเคสที่สอง
ค่ะ
ท่านผู้ชม เนี่ย ฟังเสียงคุณหมอดู
ก็เป็นโรคหัวใจแต่กำเนิดนะฮะ ที่สำคัญก็คือเขามีภาวะเขียวแต่กำเนิดมีความผิดปกติของเส้นเลือดถ้าร้องเมื่อไหร่เด็กก็จะเขียวส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้ก็จะมาด้วยเรื่องปอดบวมแล้วก็ไม่โตการนี้ก็ต้องได้รับการผ่าตัดแก้ไขก็จริงๆถ้าการเดินทางที่ใช้เวลานานเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยอยากให้เดินทางไปถึงปลายทางเร็วที่สุดนะ ต้องได้รับการประเมินอีกทีหนึ่งก่อนนะเพราะบางทีถ้าขึ้นไปบนเครื่องเนี่ยมีความกดอากาศอาจจะทำให้เด็ก ถ้าร้องยิ่งเขียวมากนะฮะก็อาจจะทางเครื่องบินเขาอาจจะปฏิเสธไม่อยากให้เดินทางเพราะว่าก็ต้องมีออกซิเจนติดไปด้วยแล้วก็ ถ้าเด็กเกิดเขียวขึ้นมาบนเครื่องเนี่ยก็จะไม่มีคนช่วย
อ่ะนี่แหละ
อืม
ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็แสดงความชื่นชม คือหลายท่านถามทำไมไม่ขึ้นเครื่องบินไม่ขึ้นฮอ
ค่ะ
ความจริงทางเพจ
ถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วยเนี่ยก็เผยแพร่อ้างอิงข้อมูลจากคุณหมอนะคะว่าน้องเป็นผนังหัวใจรั่วแล้วก็อายุยังน้อยค่ะดังนั้นมันมีข้อจำกัดในการใช้อากาศยานเนื่องจากแรงกดอากาศมีผลกับเรื่องลมรั่วในผนังหัวใจของน้อง
อืม
และอุปกรณ์บางอย่างที่น้องต้องใช้เนี่ยมันก็ขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะว่ามันมีการคำนวณเกี่ยวกับแรงกดดันของอากาศค่ะ
อ้าวนี่แหละฮะท่านผู้ชม
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะบุญก็ได้นั่งเบิ่งคลิป เบิ่งยามใดก็ น้ำตาซึมคือเก่า ปลาบปลื้มคือเก่าเนาะ <laughs> ที่กลับมาเบิ่งคลิปนี่ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยสะบุญซาบซึ้งน้ำน้ำใจพี่น้องชาวไทยเฮา เนาะ แบบว่า บ่เคยฮู้เคยเห็นนะตั้งแต่ สะบุญเกิดมานะตั้งแต่เกิดมา บ่เคยอั่น เห็นแบบนี้จักเทื่อนะ เนาะก็แต่เกิดมาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าว่าซั่นซะบ่เคยเห็น บัดนี้ก็เลยมาเห็นภาพแบบนี้ก็เลยแบบ มันติดตาติดใจนะ มันติดตาติดใจว่าซาบซึ้งน้ำน้ำใจ ที่แบบว่าที่ประเสริฐนะนะบ่มีหม้องเปรียบเทียบเนาะ แบบว่าอยู่ๆก็แบบเฮามาเห็นภาพที่ว่าพี่น้องชาวไทยนี่ ช่วยเหลือเด็กน้อยผู้หนึ่งรอดพ้นจากเขต ที่ว่าเป็นโรคหัวใจนี่นะเพิ่นเอาไปฮอดโรงหมดโรงหมอทั้งที่บักไกลแต่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังแล่นรถจน ฮอดก่อนเวลาเนาะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะลาวหรือไทยสิเป็นจังใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะ อ่ะสะบุญก็บ่มีหยังหลายดอกที่ว่าได้เบิ่งคลิปแล้วก็มันแบบดีใจดีใจแทนพ่อแม่ของน้องก็แม่นน้องก็อาจสิเกิดมามีบุญวาสนาเนาะจังมีพี่น้องชาวไทยเข้ามาซอยได้ขณะนี้น้องคือสิเป็นคนมีบุญคือสิทำบุญไว้หลายแต่ชาติแต่กี้แต่ก่อนเกิดมาชาตินี้จังมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเอาชีวิตน้อยๆเนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ช่วยนี่ก็รอดหรือบ่รอดเฮาก็บ่ฮู้อันนี้ก็ถือว่าเฮาได้เห็นแล้วก็ซาบซึ้งบางคนก็อาจสิว่าเอ้าสะบุญเป็นบ้าหยังมานั่งเว้านั่งจมอยู่ผู้เดียวอีกก็นั่งจมแน่เนาะเบิ่งคลิปยามใดแล้วมันเห็นแล้วมันแบบมันอดเบิ่งบ่ได้นะหลังจากมาแต่เฮ็ดเวียกข้างนอกมื้อนี้ทางเฮาก็มาไวก็เลยมาเห็นอีกนะเห็นอีกมันก็เลยแบบ <sighs> บ่จักความสิเว้าขอบคุณก็จักสิขอบคุณไปจังใดเบิดคำที่ขอบคุณพี่น้องเอ้ยเบิดเลยเห็นแบบนี้แล้วก็ขอบคุณจังใดก็เบิดคำสิสิขอบคุณเลยเนาะเห็นเบิ่งคลิปยามใดโอ้ตัวถ้าเป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ถ้าสาวบุญเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นแม่ของน้องนี่สาวบุญคือสิบ่มีหม่องเปรียบเทียบจักสิไปตอบบุญคุณเพิ่นแบบใดซาบซึ้งถ้าว่าลูกเฮาใหญ่ขึ้นมานี่สมมุติว่าเป็นลูกของสาวบุญเนาะมีอันเพิ่นซอยขนาดนี้นี่ทางที่ลูกหลานลูกเต้าลูกไอ้หยังก็บ่แม่นเป็นเพื่อนมนุษย์เป็นเพื่อนร่วมโลกกันหรือว่าจักสิเว้าจังใดพี่น้องสาวบุญเบิ่งแล้วมันมันมาจังใดล่ะเบิ่งยามใดก็น้ำตาไหลแบบแบบบ่ไห้แต่ว่ามันมันแบบมันซึมออกมาเลยเด้น้ำตานี่แล้วน้ำตาเฮานี่มันสิซึมออกมาเวลาเบิ่งนี่แบบว่าเวลาเฮาเบิ่งข่าวเนาะข่าวอันนี้สาวบุญเบิ่งกี้นี่มันเป็นเป็นเป็นแบบเอ่อข่าวช่องสามหรือหยังแหละพี่น้องเอ้ยพอเบิ่งแล้วมันก็แบบตื้นตันนะนะแบบรถมันแล่นมาแบบเพิ่นการจราจรของเพิ่นมันบ่ขัดข้องหยังเลยแบบเพิ่นแบบนำทางมาโดยตลอดแบบบ่ให้มีไผมากีดมากันเลยแบบเพิ่นสิเอาตัวน้องนี่ไปให้ฮอดเพราะว่าถ้าเฮาซอยบ่ทันนี่น้องก็อาจสิ คือเพิ่นที่เพิ่นได้เว้าหั้นแหละเนาะที่แพทย์หมอเพิ่นเว้าหั้นแหละคือว่าที่เพิ่นเว้าได้ออกไปที่เราได้เบิ่งข่าวหั้นแหละก็ซาบซึ้งอะสำหรับคลิปนี้สบุญก็บ่มีคำสิเว้าบ่มีคำสิว่ามีแต่มาขอบบุญขอบคุณทางพี่น้องชาวไทยแล้วก็เบิดสุขุสุคนเนาะว่าพี่น้องชาวไทยหรือว่าพนักงานหรือว่าตำรวจ หรือว่าคุณหมอหรือว่าทุกๆท่านเนาะที่ว่าเป็นพี่น้องชาวไทยเฮาที่ช่วยเหลือหนูน้อยในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณแทนพ่อแทนแม่แล้วก็ขอบคุญขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะถ้าว่าพี่น้องชาวลาวเฮาคนใด หรือว่าเว้าอาจสิบ่คิดก็แล้วแต่เนาะส่วนสาวบุญนี่เอาใจให้เต็มร้อยเลยพี่น้องพี่น้องชาวไทยเฮาสาวบุญนับถือสุดๆเนาะสาวบุญขอบบุญขอบคุณแทนพี่น้องชาวลาวเฮาเบิดสุขุสุคนอ่าหรือว่าพี่น้องชาวลาวชาวไทยเนาะมันก็มีเว้าตรงๆเนาะคือพี่น้องชาวลาวเฮามันก็มีผู้ดีแน่ผู้บ่ดีแน่ปะปนกันไปมีบวกมีลบเบิดทุกประเทศแหละแต่ว่าที่สำคัญนี่ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องชาวลาวชาวไทยเฮาเพราะว่าเว้าหยังสื่อสารกันหยังก็ฮู้เรื่องกันหั้นนะเป็นประเทศที่ว่าสื่อสารภาษากันได้เว้าง่ายลาวเว้าไทยฟังก็ฮู้เรื่องไทยเว้าลาวก็ฮู้เรื่องแบบถึงสิแบบมันเว้าคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันแบบเฮาฟังแล้วแบบฮู้เรื่องเลยถึงเฮาสิเว้าบ่ได้บ่เก่งคือภาษาไทยนี่สบุญก็สิเว้าบ่เก่งบ่เป็นหรือเป็นก็เล็กน้อยเพราะว่ามันบ่แม่นภาษาของเฮาแต่มันสามารถสื่อสารภาษากันได้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยแต่คราวแต่กี้เนาะสบุญไปทำงานอยู่ไทยนี่ก็สุดยอดเฒ่าแก่นี่ใจดีที่สุดเลยที่สบุญได้พ้อมานี่บ่เคยมีว่าเฒ่าแก่ใจบ่ดีหรือว่านายจ้างบ่ดีสบุญไปหลายหม่องหลายบ่อนแต่พุ่นแหละไปเว้านั่นตั้งแต่อายุสบุญสิบสี่ สิบห้าปีสบุญไปทำงานอยู่ไทยจนมาอยู่เว้าเว้าตรงๆไปตั้งแต่น้อยจนเฒ่าว่าซั่นซะจนมีครอบมีครัวเนาะมาอยู่เรือนอยู่ซานสบุญมาปักหลักมาอยู่บ้านนี่มาอยู่ลาวมาอยู่บ้านแบบประจำเลยแบบบ่ได้ไปไทยเลยสบุญมาอยู่บ้านได้แปดปีแล้วพี่น้องแต่ก่อนนี่สบุญสิเที่ยวไปเที่ยวมาแบบสบุญนี่บ่มีผู้อยู่บ้านเนาะแม่ก็เฒ่าเอื้อยก็บ่มีผัวไปสินะเฮาก็ต้องมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลังจากเข้าขึ้นเล้าเนาะก็คือเดือนสิบสองสบุญก็ลงไปไทยไปทำงานอันนี้หมายถึงแต่กี้ได้สบุญเล่าให้ฟังเนาะหมายถึงตั้งแต่ที่ที่ที่ผ่านมาแหละเข้าขึ้นเล้าปุ๊บนี่สบุญสิลงไปทำงานอยู่ไทยเลย หลังจากสงกรานต์ปุ๊บหลังสงกรานต์นี่เดือนสงกรานต์นี่เดือนเมษาเนาะพฤษภานี่สาวบุญสิมาเตรียมเฮ็ดนาเพราะว่าสาวบุญเป็นลูกชาวนาก็ต้องมาเฮ็ดนาทุกทุกปีแล้วก็หลังจากแล้วเข้าก็คือไปเป็นหยังคือไปไปมามาที่สาวบุญไปนี่ก็คือว่าอาศัยว่าไปเอาเงินจุดนั้นไปทำงานมาซื้อน้ำมันไถไร่ไถนาซื้อปุดซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวเนาะถ้าว่าเฮาสิขายข้าวไปซื้อน้ำมันไปขายข้าวซื้อปุ๋ยมันก็สิเบิดปะปะสาวบุญต้องแล้วข้าวแหละไปเฮ็ดไปหาทำงานอยู่ไทยไปยามใดก็ถือเฒ่าแก่ใจดีทุกบ่อนพี่น้องเอ้ยสาวบุญไปเนาะอันนี้ก็ถือว่านับถือนับถือน้ำใจพี่น้องชาวไทยเฮาที่สาวบุญเว้ามานี่ก็บ่แม่นสิว่าโอ้ไปย่องแต่พี่น้องชาวไทยบ่ชาวลาวเฮาบ่ดีบ่พี่น้องชาวลาวเฮาก็ดีพี่น้องเอ้ยคือแบบที่ว่าเฮาเฮ็ดงานเนาะหรือว่าสาวบุญไปถ่ายทำไปถ่ายคลิปนี่พี่น้องคนไทยนี่ก็หลายเด้ให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้นี่แล้วก็พี่น้องชาวลาวเฮาก็มีพี่น้องจังได๋ว่าสาวบุญไปย่องแต่พี่น้องชาวไทยแท้พี่น้องชาวลาวเฮาก็ดีเอาแต่ไอ้ที่สาวบุญเว้าออกมาคือสาวบุญซาบซึ้งในน้ำใจที่เพิ่นช่วยเหลือเด็กน้อยประเทศลาวเฮาเนาะอ่าสาวบุญนี่เห็นแล้วสาวบุญดีใจนะ <laughs> สาวบุญเบิ่งคลิปแล้วก็เลยอยากมานั่งเว้าอีกก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะอ่ะจังใดถ้าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบางทีอาจว่าเว้าถูกอะเว้าบัดคนฟังบัดผิดได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่ะสาวบุญก็สิมาเว้าส่ำนี้แหละเพราะว่าถ้าให้สาวบุญเว้าเรื่องไปทำงานอยู่ไทยนี่มันยาวเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวบุญไปตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนเฒ่าว่าซั่นซะ <laughs> ไปตั้งแต่ยังน้อยจนมีครอบมีครัวมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพี่แหละจนฮอดปัจจุบันนี่สาวบุญก็ได้ถ้าให้สาวบุญเล่าเรื่องไปทำงานทำการตั้งแต่เริ่มต้นนี่ป้าพี่น้องเอ้ยยาวปานเสือกว่าวพู้นแหล้วถ้าให้สาวบุญเล่าเนาะอ้าวมื้อนี้ก็สิมาเว้าส่ำนี้แหละเนาะเพราะว่ามาแต่เฮ็ดเวียกก็เลยมาแต่เว้นก็เลยมานั่งอัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่แหละเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวบุญนี่เด้อพี่น้องถ้าสาวบุญว่าผิดก็ต้องขอโทษเด้อเนาะแล้วคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบุญนี่เนาะซอยกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุญนี่เด้อสาวบุญเสียมลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดี